一人で歩けない時の風が強この時に変わらない愛がある。All I see is blue in my heart. 時間を埋め尽くす。 Oh, tell me why.
สวัสดีค่ะทุกคน มีคนบอกว่าเราพูดมาโชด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  นี่นะคะ ตอนนี้แม่พึ่งอยู่ร้านเกมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนแม่พึ่งมาแล้วนะคะ ก็วันนี้แม่พึ่งจะเข้ามาดูนะคะ ว่าสกุชชี่ที่เขาให้คีบนะคะ จะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ไหมเราตามมาดูกันเลยดีกว่าค่ะตามมาเลยตามมาเลย เดี๋ยวขอเปิดประตูก่อนก็คือ เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปตามหาสกุชชี่แวะดูคนนี้คีบก่อน ได้ไหมได้ไหม เอาใจช่วยนะ อุ้ย ตกนะอันนี้นะคะเป็นสกุชชี่ที่แม่พึ่งอยากได้มากๆเลยค่ะ วันนั้นคีบไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะลองแก้ตัวดูนะคะนี่ ซึ่งอยากให้มันอยู่ใกล้ๆกับที่ตกอ่ะ จะได้คีบง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาลองคีบกันดีกว่านะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสกุชชี่ครัวซองนะคะดูสิคะ น่าอยากได้มาก นิ่มไหมเดี๋ยวจะลองบีบนะคะ โอ้ยไม่ slow แต่นิ่มนะคะ ก็คือ อันนี้นะคะ วันนั้นแม่พึ่งคีบไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่ขนมปังโลนะคะ แยมโลนั่นเองค่ะ อยากได้มากๆเลยค่ะ คีบไม่ได้นะเลยชอบอ่ะ มันนิ่มมากๆเลยค่ะ อยากได้ ดูสิพยายามหาแล้วนะ แต่มันไม่มีอันไหนที่มันจะตกง่ายเลยค่ะ เดี๋ยวไปเรียกพนักงานมาก่อนนะเขาจะเปลี่ยนให้เราไหมระหว่างเดินหาพนักงานนะคะ ก็ดูกันไปก่อนนะคะ ว่าแต่ละตู้มีอะไร อันนี้ก็เป็นโอริโอนะคะ ซึ่งไซส์ใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็100 เยนค่ะ อันนี้ก็เป็นไอเนื้ออันนี้ค่ะ ใครเคยกินก็เป็นราเมงนะคะ ซึ่งมาในไซส์ใหญ่มาก ที่มันเหมือน Cup Noodle นะคะ ที่มันใส่น้ำแล้วเราต้องเอาน้ำออกค่ะ ราเมงแห้งอะค่ะ อันนี้ก็เป็นขนมนะคะ คุกกี้อะไรประมาณนี้ ซึ่งแถบนี้นะคะ จะเป็นขนมหมดเลย ซึ่งคนนั้นได้เยอะมาก แต่แม่พึ่งไม่ได้เลยนะคะ ดูสิ โอ้โห ได้กันเยอะมากเลยค่ะ ก็จะเป็นลูกอมนะคะ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ มาดูด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นหมากฝรั่ง ค่ะรสต่างๆมากมายนะคะ โอ้ยสีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะอันนี้ก็เป็นครัวซองไซส์เล็กนะคะซึ่งอยากได้มาก แต่มันไม่มีอันไหนที่น่าจะคีบได้เลยอ่ะเพราะว่าขาที่คีบนะคะมันอ่อนมากเลยนะคะมันไม่แข็งแรงนะคะพอแตะนิดหน่อยเวลาคีบมามันก็หล่นแล้วค่ะน่าจะมีอันซ้อนๆกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กนะคะมันเหมือนเอแคร์ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรอันนี้เป็นไซส์เล็กซึ่งน่ารักมากๆเลยค่ะเดี๋ยวแม่จะลองคีบดูนะคะ นี่ตัวอย่างเขาอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม นี่คือตัวอย่าง นี่เลยค่ะนี่นะคะตัวอย่างเขาอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะไม่ค่อย slow แต่มันนิ่มนะคะ ก็รูปร่างเหมือนของจริงมากๆเลยค่ะแล้วอันนี้นะคะก็เป็นขนมปังสอดไส้นะคะ เหมือนไอศกรีมมากกว่าที่มันเป็นไส้ข้างในอะค่ะ ข้างนอกเป็นขนมปังข้างในเป็นไอศกรีมค่ะประมาณนั้นนะคะ อยากได้มากนี่ก็จะเป็นขนมปังก้นหอยนะคะครั้งที่แล้วก็คีบไม่ได้นะคะถัดมาดูด้านนี้นะคะค่อยๆคือก็จะเป็นขนมปังก้นหอยนะคะซึ่งก็อยากได้อีกแล้วค่ะวันนั้นก็คีบไม่ได้นะคะเดี๋ยวถัดมาดูด้านนี้นะคะเป็นตุ๊กตาซึ่งมันน่ารักมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ตุ๊กตา เป็นหมานะคะ อยากได้จังเลย ทุกตู้นะคะ100 เยนต่อ1ครั้งนะคะเวลาเราจะเล่นนะโอเคเดี๋ยวแม่เพิ่งจะลองเล่นอันนี้นะคะใส่ตังก่อนนะคะมีเงินนะคะ ใส่ไปก่อนนะ จะได้ไหมคิดว่าไม่ได้แน่เลยเพราะว่าเป็นคนคีบไม่เก่งแล้วมันไปด้านนู้นไม่ได้แล้วอะ เราก็จะคีบอันนี้ละกันเพราะว่า ดูสิมันไปไม่ได้แล้วค่ะแม่กดแล้วนะคะนี่ มันไม่ไปแล้ว ก็แค่นี้เดี๋ยวเวลาจะหมดนะคะ งั้นก็ อันนี้แหละค่ะ อันนี้แล้วกันนะคะได้ไม่ได้ตามยถากรรมนะคะ ซึ่งน่าจะไม่ได้นะคะ โอ้ย my god ไม่ได้อีกแล้วนะคะคือมันไม่มีอันไหนที่น่าจะได้นะ ไม่ได้นะคะคือไม่ได้ ขอซื้อเลยได้ไหมไม่อยากคีบอ่ะนะคะอยากได้มากอะอยากได้จริงๆแต่คีบไม่ได้วิอันนี้จะได้นะ แต่มันน่าจะไม่ได้แน่เลยเพราะมันตกยากมากเพราะว่าตรงพื้นน่ะมันจะมีพลาสติกไว้นะคะมันเหมือนอยากจะได้นะ พูดผิดมันเหมือนจะง่ายนะแต่เวลาเราคีบนะคะมันจะโดนพลาสติกล็อกไว้นะแล้วมันจะมีกาวเหนียวๆอยู่นะคะเพราะว่าเคยมาเล่นบ่อยแล้วก็สังเกตดูมันก็จะเป็นแบบที่แม่บอกคือมันยากนะคะเหมือนมันจะตกแต่มันไม่ตกง่ายๆนะคะเพราะว่าดูพลาสติกนี่ค่ะแล้วตรงพลาสติ ก็จะมีอะไรเหนียวๆติดอยู่ด้วยค่ะ อยากได้จริงๆมาล่อหน้าล่อตา อยากได้อยากได้เดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวจะให้คุณไก่มาด้วยวันนี้คุณไก่ทำงานเนาะเดี๋ยวจะให้คุณไก่ถ่ายตอนแม่คีบเนาะเพราะว่าแม่ถ่ายเองมันถือกล้องมือเดียวไม่ได้ค่ะกล้องสั่นมากครั้งที่แล้วถ่ายมาก็คือไม่ได้เอาลงเลยดูไม่รู้เรื่องค่ะเวียนหัวก่อนกลับก็ขอดูตุ๊กตาก่อนนะคะนี่ ซึ่งก็มีหลายแบบน่ารักหมดเลยนะคะแล้วก็ราคานะคะเล่น1ครั้งก็100 เยนนะคะ100 เยนก็ประมาณ30 บาทนิดหน่อยค่ะประมาณ30 บาทแล้วกัน ก็เป็นแบบนี้นะคะ น่ารักหมดเลยนะคะแต่ละตู้นะคะ ก็ถ้าใครมาญี่ปุ่นนะคะก็มาเล่นเกมกันนะถ้าใครคีบเก่งนะ ไม่รู้ว่ามันจะคีบง่ายเหมือนเมืองไทยไหมหรือว่าญี่ปุ่นคีบง่ายกว่า แม่ก็ไม่รู้นะคะนี่ก็คือตู้ที่เป็นหมาของชินจังหรือเปล่าไม่รู้อ่ะหน้าเหมือนเลยนะคะ อยากได้หมดเลยอ่ะ เดี๋ยวแม่ขอตัวไปรับน้องยูจังก่อนนะคะสกุชชี่เดี๋ยวรอบหน้าเราเจอกันจะเอาคุณไก่มาคีบให้ค่ะลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้แม่พึ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ